ทุกคนมาเที่ยวอะไรไก่บ้านย่างเขาสวนกวางนะคะป้านึก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนาะ บาง
บางนา
เออหลังเซ็นทรัลบางนานะคะทุกคนคุณอำนาจสวัสดีครับ <laughs> ช่วยกันทำอาหารกินนะคะ ร้านประมาณนี้เลยค่ะเครื่องดื่มของเราก็มาแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศข้างๆแบบนี้ <laughs> ร้านก็จะชิลๆหน่อยนะคะ นี่คือเครื่องดื่มของเรานะคะสำหรับเย็นนี้ มา เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลยค่ะทุกคนเริ่มเลยเริ่มเลย เรื่องกินเรื่องใหญ่เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะ ว่าผมสั่งอะไรบ้าง ไม่กินข้าววันนี้ <laughs> เน้นเน้นกลับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าทุกคนนี่ ต้องจัดนะคะต้องจัดนะคะทุกคนจ๋าดูสิ ฉ่ำมุง น้ำจิ้ม อันนี้ก็คือส้มตำหอยแครงนะคะแล้วก็เราสั่งมากี่อย่างนะรัฐ
หลายอย่าง
หลายอย่างเนาะเรืออะไรวะเรือปลาหมึกย่าง อะไรอีก ไอ้ผงกะหรี่
กูไม่ได้สั่ง
อ้าว แล้วอีกอะไร
อะไรเมื่อกี้ไม่ได้สั่ง สั่งอันนี้สั่งปลาหมึก
อ่ะฮะ อ่า แค่นี้ ทำไมน้อยจัง
ห้าอย่างไม่ใช่บอก
ห้าอย่างทำไมแล้วอีกอันหนึ่ง
อะไรอีกวะ
น้ำ
อ๋อถ้าประกันน่ะมันก็จะหมดแล้ว <laughs> ถ้าประกันถ้าถ้าป้ายฟ้าอยู่ประมาณสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดอ่ะ ยังไม่รวมพรบแต่ถ้าเป็นวิ่งอ่ะวิ่งไม่ประกัน
อืม ฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนแล้วค่ะ อันนี้อะไรคะคุณรัต present หน่อย นี่คืออะไรคะคุณรัต present สิคะ
กูยังไม่ได้บอกสั่งนะเว้ยกูบอกว่าเอาไหมกูผัดผงกะหรี่กูอยากกิน
แต่เขาเขียนเลย อืมปูผัดผงกะหรี่นะคะทุกคนดูน่ากินมากฉ่ำมงปุริเย่ โอ้เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยหิวแล้วกินเลยค่ะป้าติโถติโถติโถโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ชอบ
อืม
เม็ดขนุนนะคะโอ้ยเม็ดขนุน อันนี้แค่แก้วเดียวเลย
อืม
เม็ดขนุนมาแล้วค่ะ
ผสมกับทุเรียน
เม็ดกระถินนะคะทุกคนมาค่ะตำซั่ว ร้านนี้เขาอร่อยจริงเนาะ
อร่อย
ส้มตำนี่แบบหืมรสชาติ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ หิวแล้วหิวแล้ว
โต๊ะนู่นโต๊ะนี่มันหลายโต๊ะ
เด็กเสิร์ฟประจำตัวนะคะ
พอแล้วเนาะ
อร่อย
ปลาหมึกย่างก็มาอู้น่ากินมากดูน้ำจิ้มดิ สุดยอดค่ะทุกคน มามากินกินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักแล้วก็เริ่มใหม่ อันนี้เผ็ดมาก เผ็ดสุดๆ มาอีกแล้วนะคะทุกคน แกงเลียง แล้วก็ หอยมาเพิ่มอีกจานหนึ่ง
แกงเลียงที่ไหน
ไม่ใช่แกงเลียงเหรอ
แกงเลียง
เออ
ฮะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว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 หนูจะให้
มาค่ะ มาค่ะ
แบบแป๊บหนึ่ง
อ้าว เส้นนี้ดับ สองเส้นสามเส้นดับ บรรยากาศดีมากทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กบไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย